สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนัทหมีนะครับในช่วงหมีเล่นของนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูกันนะครับเป็นงานกล่องสุ่มนะครับของ ลายของ คิว เอ็ม เอส วี Mini นะครับนี่ลายนี้เลยอันนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ Zero นะครับ Unicorn Gundam นะฮะ กล่องนี้เนี่ยผมได้มาสุ่มละสี่ร้อยกว่าบาทนะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับ ครับก็ตัวงานของ คิว เอ็ม เอส วี Mini เนี่ยนะครับเขาออกมาแล้วก่อนหน้านี้สามชุดนะฮะก็จะมีชุดที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็มีของ Zaku นะครับ แล้วก็อีกตัวจะเป็น Freedom อ่า Gundam Freedom นะครับออกมาแล้วสามชุดนะครับอันนี้เป็นชุดที่สี่นะฮะเป็นของซีรีส์ Unicorn Gundam นะครับ อันนี้เราลองไปสุ่มมาเนาะ ทีนี้ในนี้มีอะไรกันบ้างนะครับในนี้ก็คือ Unicorn Gundam ล้วนๆเลยนะอันนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดหก หกแบบนะครับก็คือจะมียูนิคอร์นที่เป็นยูนิคอร์นร่างปกตินะ นะครับแล้วก็มีบัญชีบัญชีปกติเนาะ บัญชีร่างดำนะครับแล้วก็มียูนิคอร์นที่เป็นยูนิคอร์นสีเขียว นะเป็นร่างของตัวที่มัน เปิด Psycho Frame แล้วนะครับเป็นสีเขียวแล้วก็มียูนิคอร์นร่างแดงที่มีปืนกับโล่นะครับ อ่าแล้วก็มีตัว อ่าบัญชีที่เป็นร่างเขียวนะเป็นร่าง full นะครับแล้วก็มีตัวที่เป็น ยูนิคอร์นที่เป็นสีชมพูนะครับเป็น Spring Color อันนี้เป็นสีพิเศษของเขาเนาะ แล้วก็จะมี secret สองตัว นะครับ secret สองตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัว secret หนึ่งเนี่ยเขาเป็นอะไรแต่ดูจากรูปเนี่ยน่าจะเป็นยูนิคอร์น ตัวล่างนี้นะฮะบวกโล่ปืนนี่แหละแต่ว่าเดาออกว่าเป็นสีเงินนะครับเพราะว่า ตัว secret สองเนี่ยเขาเป็นตัว phoenix สีทองนะครับซึ่ง เปิดได้นี่เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับตัวนี้นี่เราก็ไม่รู้ว่ากล่องนี้จะได้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าในหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผม อยากได้อะไรก็ต้องบอกว่าอยากได้ secret เนาะแต่ว่าถ้าไม่อยากได้สุดเนี่ยผมไม่อยากได้ Spring Color นะครับสีชมพูนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับพวกบัญชีนี่ผมจริงผมเฉยๆกับบัญชีนะอ่าผมขอเป็นยูนิคอร์นสามร่างนี้อะไรก็ได้แล้วก็ secret แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่า ตัวนี้จะได้เป็นตัวไหนเนาะเดี๋ยวผมแกะกันเลย เนี่ยเราก็ไม่เก็บละ แฟบ อ่า แกะกันเลยนะครับ ไปดูซิเราได้อะไร สำหรับอันนี้นะครับ อ่าน้องผมก็จะมีการ์ดให้อุ๊ย เราดูการ์ดดีกว่า อันนี้ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ อ่าก็ เป็นวิธีเล่นนะครับก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเรามาพลิกดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นอะไร ภาพ เป็นบัญชีร่างเขียวนะครับ ก็ยังโอเคอะแต่จริงบัญชีผมไม่ค่อยชอบสีมันเท่าไหร่นะ ตอนนี้บัญชีเขียวนะครับไม่มี อาวุธนะครับอ่าก็เป็นบัญชีนอม Final Battle Version นะฮะ ตัวนี้อ่ะเรามาดูงานจริงกันนะครับว่างานจริงเป็นยังไงนะ อันนี้ไปนี่ก่อน แกะกันเลย แกะของออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับในห่อไม่มีอะไรละ อ่า ปุ๊บ ออกมาในนี้จะมีอะไรให้เราบ้างมีเขานะครับโอ้สีทองสวยเฮ้กว่าที่คิดนะครับกับปีก เขากับปีกจะอยู่ในแพ็คนะครับ อ่าแล้วก็ตัวบัญชีอยู่ในกล่องนะ ออกมาดูกันหน่อย โอ้โหงานจริง สวยนะเนี่ยโอ้สีมันวาวเฮ้เออสวยกว่าที่ผมคิด โอ้นี่ผมไม่ค่อยชอบบัญชีเพราะอะไรเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็น detail แต่ว่า ตัวนี้ detail เห็นชัดดีนะครับโอ้สงสัยต้องไปสุ่มมาอีกกล่องแล้วล่ะ <laughs> เออเสียตังค์เพิ่มอีกแล้วอ่ะทีนี้มาเรามาแกะดูส่วนของพวกเขาครับชิ้นส่วนอื่นนะครับ แกะเลย อันนี้เขา วิหักเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ่ะลองดูแล้วกัน นี่แผ่นปีกหลังนะครับ ปีกหลังก็แกะออกมาดูเลย ก็มานี้ในนี้ก็มีกระดาษรองกันหักเฉยๆออกมา อ่า อืม อันนี้คือชิ้นไหนก็ไม่อ๋อมันมีตรงนี้อีกอันนึง ของบัญชีนะครับ บัญชีมันมีเขาตรงนี้ด้วยแต่ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้าไปทางนี้เหรอ นี้เหรอ ผมก็ไม่เคยต่อบัญชีซะด้วยนะ ตรงนี้แล้วมั้งอืม นะครับแล้วก็เอาบัญชี เขาใส่ไปตรงนี้ แล้วก็ใส่ปีกเข้าไปข้างหลัง ตรง นี้เหรอ อืมแบบประกอบก็มองไม่เห็นเลยนะเล็กมากๆแล้วก็บอกให้ใส่ปีกเข้าไป แบบนี้ อ๋อมันมีจุดมันมีเดือยอยู่ตรงนี้นะ อ่าโอ้ก็อลังการอยู่นะ ออกมาอลังการกว่าที่คิดนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ขอดูซิไว้ข้างหน้าแหละตามรูปนะครับ ประมาณนี้นี่นี่คือตัวที่เราได้มานะครับสำหรับ ตัว เอ็ม เอส วี นะครับตัวนี้ มินิ นี่เสร็จแล้ว นี่นะครับนี่คือตัว บัญชีนอม Final Version นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะน้ำหนักตัวนี้มันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว เราชั่งนะชั่งแป๊บหนึ่ง ครับว่าเขาหนักเท่าไหร่นะครับ ชวบอุ้ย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  น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า กรัมนะครับก็ยังไม่ถึงร้อยกรัมดีเนาะ อันนี้คือตัวน้ำหนักของบัญชีนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดู ส่วนสูงของเขากันนะครับ เรามาดูส่วนสูงของเขานะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วัดจากยอดเขาจนถึงเท้านะครับอยู่ที่สิบ สิบสองเซนติเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่สิบสองเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างปีกถึงปีกนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบสาม สิบสามเซนติเมตรนะครับ อ่า กว้างสูงประมาณสิบสามเซนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับงานที่เป็นงานของ อ่า เอส ดี กันดั้มแล้วกันนะครับ ว่ามันจะสามารถเล่นด้วยกันได้ไหมนะครับทีนี้เรามาเทียบกับงานนะครับสเกล เอส ดี ซี เอส กับงานขนาดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ อันนี้คือให้เทียบทั้งสามตัวนะลองดูไซส์มันดูนะครับว่า แตกต่างกันแค่ไหนนะครับจะเอามาเทียบใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนาะ สเกลที่น่าจะเล่นกันได้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัว เอส ดี ซี เอส นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เอส ดี ซี เอส ที่เสริมโครงแล้วนะครับ เป็น ไอ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวบัญชีนอมที่เอามานะครับ ก็สเกลใกล้เคียงกัน นะครับ ถือว่าตั้งโชว์ด้วยกันได้ แต่หัวของตัวนี้จะโตกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็พวกมือเท้าเขามือเขาก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงอันนี้ส่ง ส่งตัวของงานสุ่มเนี่ยจะเป็นเหมือนข้างบนจะใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ของ เอส ดี ซี เอส นะครับ แต่ว่าถามว่าเล่นด้วยกันได้ไหมก็เล่นกันได้นะ สวยงามวางด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ส่วนถ้าไม่มี เอส ดี ซี เอส เล่นกันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองมาดู อันนี้คือที่สัดส่วนกับตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ที่เป็นอ่าตัวนี้จะเป็น Entry Grade นะครับ ไอ เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าวางอยู่ด้วยกันในตู้ได้ไหมก็คิดว่าได้ เพราะว่า ในแง่ของปริมาตรนี่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ถือว่าวางโชว์ด้วยกันได้นะครับสองตัวนี้ ทีนี้มาดูกันในเรื่องต่อไปในเรื่องของจุดขยับนะครับ ในส่วนของจุดขยับเนี่ยของตัวนี้นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง ดูซิหัวขยับไม่ได้นะครับ หัวแข็งนะครับ แขนสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ ตรงหัวไหล่เนาะ ขึ้นลงได้นะครับ ขยับโยกไปข้างหน้าข้างหลังได้นิดหน่อยนะครับ อ่าแต่ก็ได้นิดหน่อยนะอย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็ตัวถามว่าข้อศอกขยับได้ไหมข้อศอกขยับไม่ได้นะครับ อันนี้เข้าใจว่าขยับไปเพื่อถืออาวุธนะนะ อ่าแต่ตัวนี้ไม่มีอาวุธให้นะครับ ขาหมุนแบบนี้ได้นะครับ หมุนเพื่อแบะขาได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถงอขาได้นะครับ อ่าก็สามารถแบะได้ออกได้อย่างนี้ได้เฉยๆนะครับ อ่าก็คือขยับได้แค่นี้เลยนะครับ เพราะนี่คืองานเป็น figure เนาะ ต่อเป็น figure มากกว่านะครับสำหรับ ตัวนี้นะ ครับทีนี้ก็สรุปโดยรวมนะครับของงาน คิว เอ็ม เอส วี Mini ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสรุปมาก็คือว่า ผมว่าเป็นงานที่สวยนะ ถามว่าราคา สี่ร้อย เนี่ย แพงไหม ถ้าเทียบกับ detail ไม่แพงนะ เพราะว่า เราซื้อตัวนี้ที่เป็น เอส ดี ซี เอส เนี่ยเราต้องมาต่อด้วย อันตัวนี้ผมทำตัดเส้นแล้วก็ แต่งสีนิดหน่อยด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปาเข้าไป สี่ร้อย กว่าบาทเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ สี่ห้าร้อย เหมือนกันนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ คิดว่าราคาใกล้เคียงกัน คนที่ไม่อยากต่อเนี่ย ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะสำหรับซีรีส์ ยูนิคอร์นนะครับ เดี๋ยวซีรีส์ Freedom ซีรีส์ ไอ เจ็ดแปด ต้องไปหาซื้อย้อนให้ไม่รู้จะมีอยู่ไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยอันนี้ถือว่าสวยงามนะครับ detail ดีงานคมนะ ใครที่เอามาตั้งโชว์เนี่ยชอบกันดั้มเนี่ยผมว่าโอเคเลยอ๋อมือขยับได้ด้วยนี่ มือสามารถหมุนข้อมือได้นิดหน่อยนะครับ แนะนำแนะนำแนะนำตัวนี้ สี่ร้อยกว่าบาทถือว่าราคาไม่แพงนะครับ สุ่มละนะ ส่วนใครสุ่มได้ฟีนิกซ์สีทองก็เอามาโชว์กันบ้างนะครับ แหมเสียดายจริงๆวันนี้ไม่ได้นะ แต่ก็ได้สีทองอยู่เหมือนกันนะ แต่เป็นทองตรงนี้ <laughs> ก็เท่านี้นะครับสำหรับงาน คิว เอ็ม เอส วี mini นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเจอมีอะไรมา ให้เพื่อนๆดูกันอีก เดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ